สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike นะครับ วันนี้ Z900 เราเทราคาบอมของแถมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ Z900 ปี 2017 เป็น Z900 ABS นะครับ มีท่อแต่งเป็นท่อกระป๋องนะครับ และที่สำคัญเลยคือรถมือเดียววิ่งแค่ 10,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง คือพูดง่ายๆว่าซื้อมาจอดนะครับ ไม่เชื่อดูยางได้เลยว่าเส้นยางที่มันเป็นแต้มสีแดงๆเนี่ยครับยังมีอยู่เลยฝั่งไหนวะ น่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ ยังเป็นแต้มแดงยังมีอยู่เลยนะ โอ้โหแต่เนี่ย ดูตามเส้นยางครับ รถจอดอย่างเดียวเนี่ยแต้มยังอยู่ครับเนี่ยแต้มเขียวๆนี่ยังอยู่ลากยาวเลยนะโอเคสำหรับใครที่ออกรถคันนี้ เราดาวให้เลยนะครับ ที่ฟรีดาวเลยนะ ที่ 25% นะครับผมลูกค้าออกรถจบเท่าไหร่จากปกติผมเอาออกรถ 999 บาท วันนี้ออกรถ0บาทไปเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอผมแถมหมวก KYT ให้อีกมูลค่า 3,000 สามารถพาไปซื้อได้นะครับ เมื่อไฟแนนซ์ผ่านมารับรถ ผมพา test ขี่ไปซื้อเลยนะครับ ที่ฮาชิไรเดอร์ช็อปนะครับ KYT 3,000 บาท ลูกค้าเลือกลายเอาได้เลย ส่วนต่างถ้าจะเอาตัวท็อปขึ้นมานิดหนึ่ง3,500ถึง4,000 ลูกค้าออกเอง หรือถ้าลูกค้าคุยง่ายผมแถมให้ไปเลยนะครับสำหรับคันนี้มือเดียววิ่งหมื่นนิดๆ เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงครับผม กุญแจมี 2 ดอกนะครับ book service มีครบเลยนะ อ่ะเนี่ยวิ่งแค่ 14,000 นิดๆเท่านั้นเอง สตาร์ทให้ฟังก่อน ลั่นๆเลย ลั่นจริงๆครับโคตรลั่นเลยสำหรับท่อกระป๋องตัวนี้เจ้าของมือเดียวนะ ดูรอบได้นิ่งๆเลย นี่เลย โคตรนิ่งครับผม รอจับนะครับสำหรับ Z900 คันนี้ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน พูดไม่ค่อยได้ยิน โอเค ครับคันนี้ทำงาน service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากได้ Z900 ลั่นๆคันนี้ เอางี้ดีกว่าสำหรับใครที่อยากอัปเกรดหมวกขึ้นมานิดนึง ออกรถฟรีดาวน์เหมือนกัน ผมแถม AGV ให้เลยนะครับ มูลค่า 7,000 XXX บาทอ่ะ 8,000 ครับผม ใครอยากได้ AGV นะ ดาวให้ผมดาวให้ 20%สำหรับคนได้ AGV ผ่อนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง 7,169 บาท สำหรับคนที่อยากได้ AGV แต่ถ้าใครอยากได้ KYT แล้วผ่อนถูกลงมานิดนึง 6,740 บาท 48 งวดพอ หรือถ้าใครไม่อยากได้ KYT อยากได้เป็นเงินสด 4,000 ผมก็ให้ หรือใครอยากได้เป็นของแถมอย่างอื่น รับประกันเครื่องยนต์หรือเอาเป็นเงินสด หรือจะเป็นถุงมงถุงมือกระโปรงกระเป๋าตังอะไรเงี้ยอยากได้บอกได้ อะไรที่ดันได้ผมดันให้นะครับสำหรับ Z900 หล่อๆคันนี้เจ้าของมือเดียววิ่ง 14,000รับประกันเครื่องยนต์สดๆ แรงๆ สีแม่งเงาๆเลยรถจอดยางเนี่ยกริบๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0902357080 หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านอาหารนะครับ ขอสำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็มีหน้าร้านอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ มียิมให้เจ้าหน้าที่ไปถ่ายรูปได้ ใครมีร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขอให้มีเจ้าหน้าที่ไปถ่ายรูปนะครับ ขอ ออกได้ทุกจังหวัด inbox มาเลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปและส่งเรื่องไปยังกรุงศรีสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ เอาล่ะ ขอมีร้านชัดเจนเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ นี่สำหรับพนักงานบริษัท ใช้สำเนาบัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ อันนี้ผ่อนเดือนประมาณตีไปสัก 7,000 6,800 นะครับก็ขอเงินเดือน 15,000 บาทเป็นต้นไปถ้าจะให้ดี 16,000 เลย แต่ยังไงก็แล้วแต่ออกรถจบ0 บาทครับเราดาวให้อยู่แล้วที่ 25% สำหรับใครที่อยากได้ AGV ผ่อนขึ้นมานิดนึงจาก 6,800 เป็น 7,100 นะครับท่านสามารถ ทำประกันรถหายได้ประกันรถหายเนี่ยแถมให้ ประกันรถหายแถมให้อีก1 ปี ประกันคุ้มครองสินเชื่อถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มทำได้นะครับเดือนละ400 ถึง 500 บาท สำหรับคันนี้เจ้าของมือเดียวลั่นๆเลย วิ่งน้อยๆปี 2017 เน้นจอดเจ้าของโปรไฟล์ดีครับไม่เคยอัดไม่เคยซัดไม่เคยยกล้อ สีเงาๆแบบนี้ใครอยากได้สามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดี 42 งามวงศ์วาน 54 add ไลน์ 0902357080 นะครับทักก่อนเข้ามาดูรถ โอเค วันนี้เซลล์ให้เลยนะครับลดราคาให้เต็มที่ขอบคุณนะครับผมครับสวัสดีครับ